สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตรงกับวันที่อ่า สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ทีนี้เนี่ยแพทมีข่าวมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องหมาจรนะคะเพื่อนๆในพื้นที่ศรีราชาเพื่อนๆค่ะ อ่าพรุ่งนี้ค่ะ Soi Dog จะลงนะคะทำหมันหมาจรฟรีค่ะเพื่อนๆที่ศาลาประชาคมแหลมฉบังค่ะเพื่อนๆท่านใดที่มีหมาจรอยู่ในครอบครองนะคะแล้วก็ดูแลหมาจรอยู่แล้วก็ สามารถที่จะพาน้องไปทำหมันฟรีได้นะคะที่ศาลาประชาคมแหลมฉบังค่ะ Soi Dog มูลนิธิ Soi Dog อนุโมทนาบุญกับทางมูลนิธิ Soi Dog ด้วยนะคะอ่าขอให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกคนเจริญเจริญนะพรุ่งนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะถึงสี่โมงเย็นค่ะเพื่อนๆยังไงก็สามารถพาน้องๆไปทำหมันฟรีได้พรุ่งนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ถ้าท่านใดไม่ทันก็เป็นวันมะรืนก็ได้ Soi Dog จะอยู่หนึ่งเดือนค่ะค่ะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นเป็นวันแรกนะคือวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะศาลาประชาคมแหลมฉบังค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะย้ำค่ะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นก็เป็นวันเอ่อวันวันเอ่อทำงานปกติอ่านะคะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก่อนที่จะพาน้องๆจรไปทำหมันเนี่ยแนะนำว่าถ้าน้องป่วยอย่าพาไปทำนะคะเพราะว่าน้องอาจจะตุยได้อ่าอย่างที่สองคือควรที่จะให้น้องอดข้าวอดอดน้ำก่อนที่ท่านจะพาไปทำหมันเนี่ย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็เหมือนคนเวลาจะผ่าตัดนะก็ต้องอดข้าวอดน้ำถูกไหมคะเรื่องข้าวเนี่ยสำคัญอาหารเนี่ยอย่าให้ทานเลยไม่ได้เลยส่วนน้ำเนี่ยก็ยังยังอาจจะมีเว้นวรรคก็คือถ้าเพื่อนๆจะพาน้องไปทำตอนบ่ายก็เก้าโมงเช้าเนี่ยควรที่จะเก็บน้ำได้แล้วแต่อาหารเนี่ยเพื่อนๆให้อดไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวยิ่งอดอาหารยิ่งดีค่ะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องเพราะน้องต้องไปผ่าตัดนะคะแล้วพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย ทำหมันเนี่ยทาง Soi Dog เนี่ยเขาจะฉีดพิษสุนัขบ้าให้ฟรีด้วยแล้วก็กำจัดเห็บหมัดให้ฟรีหนึ่งเดือนที่สำคัญคือเขาก็จะแถมวัคซีนห้าโรคให้น้องด้วยยังไงก็หลังจากที่ทำหมันเสร็จเพื่อนๆก็ต้องเอ่อเอ่อห้ามอาบน้ำ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะแล้วก็แผลน้องถ้าแผลน้องอักเสบเพื่อนๆก็เอาเบตาดีนลงให้น้องใช่ถ้าบ้านไหนที่ ที่ดูแลหมาจรอยู่ก็สามารถที่จะเอาหมวกครอบให้น้องได้เพื่อที่ให้น้องไม่ต้องกัดพลาสเตอร์ปิดแผลออกแต่ถ้าเกิดน้องเป็นหมาจรไม่แนะนำให้ใส่หมวกเพราะว่าเวลาน้องเดินข้ามถนนอาจจะโดนรถชนตุยได้นะคะยังไงก็ฝากด้วยถ้าหมาป่วยอย่าพาไปนะคะรอให้น้องหายป่วยก่อนแล้วค่อยพาไปค่ะยังไงแพทจะมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ทำหมันหมาจรฟรีที่ศรีราชาพรุ่งนี้ศาลาประชาคมแหลมฉบังเป็นวันแรกค่ะ ในพื้นที่ศรีราชานะคะของ Soi Dog ลงค่ะยังไงก็ อดข้าวอดน้ำ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงไปนะคะหมาป่วยอย่าพาไปค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ